สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สมถะเท้าขวา วิปัสสนาเท้าซ้าย เขียนโดยคุณพศิน อินทรวงศ์ บทที่สาม นิยามแห่งสมาธิ มนุษย์เรารู้จักการทำสมาธิกันมายาวนาน หากสืบค้นเรื่องของการทำสมาธิในอดีต จะพบว่ามีมาก่อนที่พระพุทธศาสนาจะถือกำเนิดด้วยซ้ำ แม้แต่พระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้สำเร็จธรรม พระองค์ก็ทรงฝากตัวเป็นศิษย์ของนักบวชในสำนักดาบสต่างๆ และทรงเรียนรู้เรื่องฌานสมาธิ จนมีสมาธิแกร่งกล้า แม้แต่พระอัครสาวกซ้ายขวา หรือพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ได้รับฟังธรรมจากพระพุทธองค์ แล้วบรรลุธรรมโดยฉับพลัน เมื่อค้นดูจากประวัติความเป็นมาก็จะพบว่า บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้ที่เคยเพียรปฏิบัติทำสมาธิมาในอดีตแทบทั้งสิ้น หลายๆคนเคยทำสมาธิตามหลักของนักบวชหรือโยคี จนมีสมาธิที่แข็งแกร่งมาก มีพลังจิตที่เข้มข้น เมื่อได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าจึงเกิดปรากฏการณ์แห่งสภาวะธรรมขั้นสูง คือกำลังแห่งสมาธิที่แข็งแกร่ง ทำปฏิกิริยากับพระธรรมคำสอน จนได้ผลลัพธ์เป็นการบรรลุธรรมเข้าถึงสภาวะนิพพาน ในประวัติศาสตร์นั้นไม่เคยมีมนุษย์ธรรมดาคนใดที่เป็นผู้ว่างเปล่า ไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่เคยฝึกสมาธิ แต่จู่ๆได้ฟังธรรมแล้วเกิดบรรลุ ไม่มีประเภทจู่ๆเห็นใบไม้หล่นลงพื้นแล้วบรรลุธรรม ไม่มีทาง ทุกคนที่เข้าถึงธรรม ถ้าย้อนดูประวัติแล้วจะพบว่าทุกคนล้วนสั่งสมบารมี ล้วนบำเพ็ญเพียรกันมาอย่างเข้มข้น มีกำลังสมาธิ มีจิตที่ตั้งมั่นมาแล้วทั้งสิ้น ศาสนาพุทธคือศาสนาที่สอนให้เข้าถึงการหลุดพ้น ดังนั้นจึงมีการสอนครบทั้งระบบ ทั้งด้านสมถะและวิปัสสนา แต่ทว่าในปัจจุบันเนื้อหาการสอนอาจไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ บางครั้งมีการสอนว่าไม่ต้องทำวิปัสสนา ให้ทำแค่สมถะอย่างเดียว หรือไม่ก็สอนทำวิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ต้องทำสมถะ ซึ่งสาเหตุแห่งความผิดพลาดนี้ อาจเกิดจากการส่งผ่านความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ ไม่เรียนรู้ถึงนิยามความหมายของการปฏิบัติที่แท้จริง หรือหยิบยกเอาคำสอนของครูบาอาจารย์มาแค่บางส่วน จึงเกิดเป็นการเรียนรู้ปฏิบัติธรรมแบบไม่ครบถ้วน โดยทำแค่สมถะหรือวิปัสสนาเพียงอย่างเดียว นักปฏิบัติบางคนอาจเกิดข้อโต้แย้งว่า แม้ตนจะปฏิบัติแค่ด้านเดียว แต่ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติของตนก้าวหน้าดี บางคนรู้สึกว่าตนเองเป็นคนดีขึ้น มีจิตใจที่สุขสงบมากขึ้น แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้คือคุณประโยชน์แห่งธรรม แต่ก็ไม่ใช่ที่สุด ถึงแม้การสร้างตนให้เป็นคนดี กับการละกิเลสสิ้นเชิงในทางพุทธจะเป็นเส้นทางสายเดียวกัน แต่ความเข้มข้นในการปฏิบัติย่อมต่างกัน เราอาจเป็นคนดีได้จริง แต่เราจะไม่แจ่มแจ้งด้วยปัญญา ไม่สามารถละขาดสมุจเฉทประหารในที่สุดได้ ทำให้สามารถรู้และเข้าใจธรรมได้เพียงระดับของความคิดของสัญญาเท่านั้น แต่ไม่อาจก้าวล่วงสู่ปัญญาญาณที่แท้ได้ การรู้มีอยู่สามแบบ คือ หนึ่ง รู้วิญญาณ คือการรู้ด้วยความรู้สึก ด้วยประสาทสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ สอง รู้สัญญา คือรู้ผ่านทางสัญญา ความจำได้หมายรู้ในสิ่งที่เคยประสบมา จนกลายเป็นความทรงจำ สาม รู้ปัญญา คือการรู้ที่ชัดเจน กระจ่างแจ้ง เป็นการรู้ที่แท้จริง ซึ่งเป็นการรู้ที่จำเป็นสำหรับการเดินทางสู่มรรคผลนิพพาน ผู้ที่ทำสมถะจะเน้นทำสมาธิเพื่อความสงบเพียงอย่างเดียว และใช้ความสงบนั้นระงับกิเลสไว้ชั่วคราว ดุจก้อนหินทับหญ้า แต่เมื่อออกจากสมาธิกิเลสก็ยังคงมีอยู่ครบถ้วน ในสมัยพุทธกาลมีพระสงฆ์มากมายที่ทำสมาธิจนพลังจิตแก่กล้า ได้อภิญญาเนรมิตสิ่งต่างๆได้ จึงเข้าใจไปเองว่าตนสำเร็จธรรมแล้ว ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือพวกที่ไม่สนใจทำสมถะ แต่ใช้วิธีนั่งคิด นั่งนึก และเรียกการคิดนึกของตนว่าเป็นการทำวิปัสสนา ซึ่งแท้จริงแล้วนั่นเป็นเพียงวิปัสสนาภายนอก หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาแห้ง ซึ่งไม่อาจทำให้เกิดมรรคผลขึ้นได้ ในขณะที่การปฏิบัติที่แท้จริงนั้นต้องทำทั้งสองอย่าง ทั้งสมถะและวิปัสสนาร่วมกันไป แม้แต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคยังมีการบันทึกไว้ว่า พระอภิธรรมคัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดา ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในพรรษาที่เจ็ด ซึ่งถือเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่นั้น ก็มีเนื้อหาทั้งเรื่องของสมถะและวิปัสสนาบรรจุอยู่อย่างครบถ้วน เพื่อความเข้าใจที่กระจ่างแจ้งมากขึ้น เราจะมาทำความเข้าใจกับสมาธิทั้งสองประเภท นั่นคือสมถะและวิปัสสนา หนึ่ง สมถะ สมถะแท้จริงแล้วหมายถึงความสงบของจิต หรืออีกนัยหนึ่งก็คือข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อทำให้จิตสงบ หลักแห่งสมถะคือการกำหนดเพ่งจ้องในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนจิตเกิดความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว โดยมีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตเป็นสมาธิเกิดความตั้งมั่น จิตจะสร้างกระแสพลังงานขึ้นมา เรียกว่าฌาน ซึ่งจะกล่าวถึงในบทต่อๆไป การทำให้จิตเกิดความสงบจะต้องกำหนดจิตให้จดจ่ออยู่ที่สิ่งสิ่งหนึ่งเพียงอารมณ์เดียว หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเคยพูดถึงสมาธิว่า การทำสมาธิแล้วบังเกิดแสงสว่างหรือเห็นแสงสว่างนั้นยังเป็นกิเลสอยู่ก็จริง แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส คืออาศัยกิเลสส่วนละเอียดไปละกิเลสส่วนหยาบ แต่ไม่ให้ติดในแสงสว่างหรือหลงแสงสว่าง แต่ให้ใช้แสงสว่างให้ถูก ให้เป็นประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินผ่านไปในที่มืดต้องใช้แสงไฟ หรือข้ามแม่น้ำมหาสมุทรก็ต้องอาศัยเรืออาศัยแพ แต่เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ไม่ได้แบกเรือหรือแบกแพขึ้นฝั่งไป การที่จิตจะสงบได้ต้องอาศัยสิ่งยึดเกาะ และสิ่งที่เราใช้ในการกำหนดหรือยึดเกาะนั้น บางคนอาจเรียกว่าเป็นอุบายในการปฏิบัติ เช่นการทำกสิณ การเพ่งจ้องดวงไฟ เพ่งมองพระพุทธรูป การทำอานาปานสติ เพ่งดูลมหายใจของตนเอง การเพ่งท้องพองยุบ การมีสติจับอยู่ที่การเคลื่อนไหวของมือ หรือการบริกรรมคำต่างๆ เช่น พุทโธ สัมมาอรหัง นะมะพะทะ หรือการที่นักบวชในศาสนาพราหมณ์บริกรรมคำว่า โอม จนจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง ก็ได้ชื่อว่าเป็นการทำสมถภาวนาเช่นกัน การบริกรรมเพื่อให้จิตตั้งมั่นนั้นจะใช้คำใดก็ได้ หากเป็นชาวคริสเตียนนับถือพระเยซู ก็สามารถภาวนาว่าเยซู เยซู เยซู ได้เช่นกัน เคยมีครูบาอาจารย์สอนไว้ว่าถ้าเรารักแม่ของตัวเอง จะบริกรรมชื่อแม่ซ้ำๆ จิตก็สามารถตั้งมั่นจนเกิดเป็นพลังแห่งสมถะขึ้นมาได้ หรือแม้กระทั่งคำที่ไม่น่าจะนำมาเป็นคำบริกรรมได้ ก็ยังสามารถนำมาบริกรรมจนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ ดังตัวอย่างจากเรื่องราวชีวิตของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร แห่งวัดธรรมมงคลกรุงเทพ พระอริยสงฆ์แห่งมหานครผู้นี้ ท่านเป็นพระป่าสายกรรมฐาน ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เคยใช้ชีวิตร่วมกับหลวงปู่ เดินธุดงค์และอุปัฏฐากรับใช้หลวงปู่มั่นอยู่ถึงสี่ปี หลวงพ่อวิริยังคือผู้เขียนหนังสือมุตโตไทย บันทึกโอวาทคำสอนของหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นตำราคำสอนของหลวงปู่มั่นเพียงเล่มเดียว ที่ท่านอนุญาตให้มีการจดบันทึกไว้ในสมัยนั้น เมื่อครั้งที่หลวงพ่อวิริยังยังเป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบสาม ปี ในค่ำวันหนึ่งท่านเกิดจับพลัดจับผลูต้องเดินทางไปกับเพื่อนเพื่อทำพิธีต่อมนต์กับพระอาจารย์กง มาที่กุฏิ เมื่อไปถึงท่านก็ไปนั่งข้างหลังรวมกับพวกผู้หญิง พระอาจารย์เห็นเข้าก็บอกว่าถ้าผู้ชายไปนั่งด้านหลังผู้หญิง เมื่อถึงเวลากราบพระก็ต้องกราบก้นผู้หญิง จึงเรียกให้เด็กชายวิริยังมานั่งด้านหน้าอยู่ใกล้ๆพระอาจารย์ เมื่อเด็กหนุ่มต้องนั่งตรงหน้าพระอาจารย์ ด้วยความที่เป็นเด็กหนุ่มรักความอิสระ แต่ต้องมานั่งในพื้นที่จำกัดเป็นเวลาถึงสี่ชั่วโมง เด็กชายวิริยังจึงรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวายยิ่งนัก รู้สึกโมโหตัวเองว่าไม่ควรมาเลย ได้แต่นึกในใจว่าเราจะไม่มาอีกแล้ว เราจะไม่มาอีกแล้ว เราจะไม่มาอีกแล้ว จนเหงื่อแตกท่วมตัว เด็กชายวิริยังคิดในใจซ้ำๆว่าเราจะไม่มาอีกแล้ว เราจะไม่มาอีกแล้ว จนเวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่ทราบ ก็เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้น ขณะที่บ่นรำพึงอยู่อย่างนั้น ปรากฏว่าจิตเกิดหมดความรู้สึกหายไปเฉยๆ จากนั้นปรากฏมีกายอีกร่างหนึ่งเดินออกจากร่างกายเดิม เดินลงจากศาลามายืนอยู่ตรงลานวัด และปรากฏมีลมชนิดหนึ่งพัดโชยเข้ามาสู่หัวใจ ด้วยความชุ่มเย็นเป็นความสุขที่ไม่เคยพบมาก่อนในชีวิต เด็กชายวิริยังได้แต่อุทานในใจว่า คุณของพระพุทธศาสนายังปรากฏอยู่ถึงปัจจุบันนี้หรือ และเหตุการณ์ที่อธิสมานกายคือกายทิพย์ถอดออกจากร่างในครั้งนั้น ก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจของหลวงพ่อวิริยังในการปฏิบัติสู่ความเป็นอริยะในกาลต่อมา แทบไม่น่าเชื่อที่คำว่าเราจะไม่มาอีกแล้ว เราจะไม่มาอีกแล้ว จะสามารถใช้เป็นคำภาวนาได้ แม้ว่าหลวงพ่อวิริยังจะท่องบริกรรมคำนี้อย่างไม่ตั้งใจ แต่เมื่อได้กำหนดใจไว้กับการพร่ำบ่นเพียงสิ่งเดียว ก็ได้เกิดความแน่วแน่จนจิตน้อมดิ่งลงในสิ่งนั้นตามหลักแห่งสมถะ ทำให้จิตรวมเป็นหนึ่ง เกิดพลังอำนาจบันดาลสิ่งวิเศษให้เกิดขึ้นได้ในที่สุด เราอาจจะให้นิยามของคำว่าสมถะว่าเป็นการสร้างกระแสจิตให้ตั้งมั่น และเพื่อให้เกิดสมาธินั่นเอง คำว่าสมถะและสมาธิจึงถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งด้วยนิยามและความหมาย สมถะสมาธิมีความสำคัญมากในการนำไปใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี ในช่วงเริ่มต้นก่อนจะลงมือทำ เราต้องมีสมาธิ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น นักยกน้ำหนักที่กำลังแข่งขันกัน สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนการยกลูกเหล็กก็คือ การยืนสงบนิ่ง ทำใจให้แน่วแน่เป็นสมาธิ เมื่อจิตใจสงบมีความมุ่งมั่นเต็มที่ จึงทำการยกลูกเหล็ก คงไม่มีนักยกน้ำหนักคนไหนจะเดินตรงรี่เข้าไป แล้วยกลูกเหล็กขึ้นทันทีโดยไม่ทำสมาธิก่อน เพราะนั่นหมายถึงความล้มเหลวย่อมเกิดขึ้นแน่นอน สมถะหรือสมาธินอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้นของการงานต่างๆแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มอันสำคัญยิ่งของการปฏิบัติธรรมในขั้นต่อไปด้วย สมาธิสามารถแบ่งออกได้หลายระดับ คำว่าระดับในที่นี้หมายถึงระยะเวลาที่จิตสามารถตั้งมั่นอยู่ในความสงบได้ หรือทรงสมาธิอยู่ได้ เช่น ทรงสมาธิได้หนึ่งนาที ทรงสมาธิได้ครึ่งชั่วโมง หรือทรงสมาธิได้นานเท่าที่ใจต้องการ ระดับของสมาธิแบ่งออกเป็นสามขั้น คือ หนึ่ง คณิกะสมาธิ คำว่าคณิกะแปลว่าเล็กน้อย ชั่วขณะ เบื้องต้น หมายถึงการที่จิตสามารถทรงสมาธิไว้ได้ชั่วเวลาสั้นๆ อาจเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาที หรือเพียงเสี้ยวเวลาสั้นๆ เช่นที่คนมักกล่าวกันว่าแค่ชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ซึ่งเป็นเสี้ยวเวลาที่สั้นมาก ผู้ที่ทำสมาธิได้เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แล้วจิตก็ตกลงจากสมาธิ ต้องเริ่มทำใหม่ แต่แล้วก็ตกลงอีก ทำให้ต้องซ้ำวนเวียนไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้ สมาธิระดับนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ ถึงแม้ว่าคณิกะสมาธิจะดูเล็กน้อยเพียงใด แต่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญยิ่งในการทำสมาธิ สมาธิขั้นสูงที่ดูยิ่งใหญ่ อาจเทียบได้กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม้ยืนต้นที่แผ่กิ่งก้านสาขายิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นแค่เมล็ดพืชเล็กๆ ขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยเท่านั้น ดังนั้นแม้คณิกะสมาธิจะเป็นแค่สมาธิที่ดูเล็กน้อยด้อยค่า แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนในการก้าวสู่สมาธิในขั้นต่อไป สอง อุปจารสมาธิ คือสมาธิในขั้นกลาง เมื่อผู้ปฏิบัติเริ่มมีความชำนาญในสมาธิเพิ่มมากขึ้น จิตจะสามารถทรงอยู่ในสมาธิได้นานกว่าระดับของคณิกะสมาธิ อาจจะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง หรือหลายชั่วโมง นานพอที่จะนำกระแสพลังไปใช้งานต่อได้ เช่น ใช้ทำวิปัสสนาต่อด้วยการพิจารณาข้อธรรมจนบรรลุมรรคผลเป็นต้น อุปจารสมาธินั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสมาธิระดับที่สามารถนำมาเป็นบาทฐานในการภาวนาแบบต่างๆต่อได้ เช่นการฝึกกสิณหรือฝึกฤทธิ์ต่างๆ ที่สำคัญคือ สมาธิขั้นกลางนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งพลังอำนาจและเป็นระดับสมาธิที่พระอรหันต์ทุกๆองค์ใช้ในการบรรลุธรรม แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ตรัสรู้ในสมาธิขั้นนี้ เพราะอุปจารสมาธิเป็นสมาธิระดับกลางที่ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป นักปฏิบัติทุกคนจึงควรให้ความสำคัญกับสมาธิในระดับนี้เป็นพิเศษ เพราะการบรรลุอรหันต์นั้นต้องอาศัยสมาธิในระดับอุปจาระขั้นปฐมฌานเป็นอย่างน้อยจึงจะสำเร็จได้ สาม อัปปนาสมาธิ คือสมาธิขั้นสูง เกิดจากความชำนาญในการทำสมาธิจนจิตสามารถทรงสมาธิได้นานเท่าที่ใจต้องการ สมาธิขั้นนี้เป็นสมาธิที่เข้มแข็งมาก สามารถทำให้เกิดฌานขั้นสูงได้ ทั้งรูปฌานและอรูปฌาน อีกทั้งสามารถตั้งมั่นทรงอยู่ได้นานเท่าที่ใจต้องการ เช่นอาจอยู่นานข้ามวันหรือนานเป็นเดือนเลยก็ได้ เมื่อเราทำสมถะจนจิตเกิดสมาธิแล้ว ก็ต้องเรียนรู้การนำพลังสมาธินั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไป ดังคำสอนของหลวงปู่มั่น บรมครูทางด้านพระกรรมฐานที่เคยสอนหลวงปู่ฟั่นว่า เมื่อจิตเกิดความสงบจากสมาธิแล้วให้ปฏิบัติวิปัสสนาในขั้นต่อไป สอง วิปัสสนา วิปัสสนาหมายถึงการเห็นแจ้ง หรือวิธีการทำให้เกิดความเห็นแจ้ง ข้อปฏิบัติต่างๆ เพื่อฝึกฝนปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆ พิจารณาสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เกิดความเห็นแจ้งรู้ชัดในสิ่งทั้งหลาย ตรงต่อสภาวะของสิ่งนั้นๆ ตามความเป็นจริง เมื่อรู้แล้วจึงสามารถถอนความหลงผิด ความเห็นผิด และความยึดติดในสิ่งทั้งหลายได้ จนถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้เลยทีเดียว โดยสรุปแล้วเราอาจนิยามได้ง่ายๆว่า วิปัสสนาก็คือการพิจารณาไตรลักษณ์หรือหลักแห่งความเป็นจริง ด้วยกำลังจากสมถะนั่นเอง สำหรับผู้ที่ต้องการมรรคผลนิพพาน ต้องการก้าวสู่ความเป็นอิสระชนอย่างแท้จริง จะต้องทำวิปัสสนาโดยอาศัยกำลังจากสมถะ หรือเริ่มจากการทำสมถะ แล้วหนุนเนื่องด้วยวิปัสสนา นักปฏิบัติที่ทำวิปัสสนาพิจารณาข้อธรรมต่างๆ โดยมีกำลังสมาธิ มีพื้นฐานจากสมถะ ปัญญาที่เกิดจะคมชัด และรู้แจ้งในสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน แต่ถ้าทำวิปัสสนาโดยไม่มีสมาธิเป็นฐานกำลัง ปัญญาจะพร่ามัวไม่ชัดเจน การทำสมถะและวิปัสสนาจึงเปรียบเสมือนเท้าทั้งสองข้างในการเดินทางไปสู่จุดหมายเบื้องหน้า ถ้าปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนาไปพร้อมๆกัน ก็เหมือนกับการก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยเท้าทั้งสองข้าง ซ้ายขวาสลับกันไป ผู้ที่เลือกทำเพียงสมถะอย่างเดียว หรือทำวิปัสสนาแค่อย่างเดียว ก็เหมือนผู้ที่ก้าวเดินด้วยเท้าเพียงข้างเดียว โดยไม่ขยับเท้าอีกข้างหนึ่ง จึงไม่สามารถเคลื่อนที่ไปสู่จุดหมายได้ สรุปท้ายบท หนึ่ง คำว่ารู้นั้นมีอยู่สามระดับ หนึ่ง รู้วิญญาณ คือรู้ด้วยความรู้สึก สอง รู้สัญญา คือรู้ผ่านความจำหรือประสบการณ์ สาม รู้ปัญญา คือความรู้แจ้งที่ไม่ผ่านความคิด เป็นการรู้ด้วยจิต ซึ่งความรู้เช่นนี้จะทำให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ สอง การแสวงหาความรู้นั้นมีอยู่สามช่องทาง ซึ่งในการเข้าถึงความจริงสูงสุด ผู้ปฏิบัติจำเป็นต้องมีการแสวงหาความรู้ทั้งสามมิติ โดยเฉพาะในมิติแห่งการภาวนานั้นจะขาดไปไม่ได้เด็ดขาด หนึ่ง ความรู้ที่มาจากการอ่าน ฟัง เรียน คือสุตมยปัญญา สอง ความรู้ที่มาจากการคิด วิเคราะห์ ใคร่ครวญ คือจินตมยปัญญา สาม ความรู้ทางจิต ซึ่งได้จากการภาวนา คือภาวนามยปัญญา สาม การฝึกสมาธินั้นมีอยู่ในทุกศาสนา สมาธิหมายถึงอาการที่ข่มใจให้สงบโดยใช้อุบายจดจ่อไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ถ้าจดจ่อไปที่ดวงไฟจะเรียกการทำสมาธิอย่างนี้ว่ากสิณ ถ้าจดจ่อที่ลมหายใจจะเรียกการทำสมาธิอย่างนี้ว่าอานาปานสติ หรือบางศาสนาก็ใช้การนับลูกประคำ การสวดมนต์ หรือการเพ่งจ้องวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้น สี่ อรรถกถาหรือครูบาอาจารย์รุ่นหลังมักแบ่งระดับของสมาธิเป็นสามระดับ คือ หนึ่ง คณิกะสมาธิ หรือสมาธิระดับตั้งไข่ สอง อุปจารสมาธิ หรือสมาธิระดับที่เริ่มมีความตั้งมั่น สาม อัปปนาสมาธิ หรือสมาธิในระดับดำดิ่ง ห้า วิปัสสนาหมายถึงการเห็นแจ้งในความจริงขั้นสูงสุด ซึ่งก็คือการเห็นว่าสิ่งทั้งปวงล้วนเป็นทุกขัง อนิจจัง อนัตตา เป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ วิปัสสนานี้ต้องอาศัยการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ จึงสามารถช่วยให้ความรู้แจ้งดังกล่าวเกิดขึ้นได้จริง หก สมถะและวิปัสสนาไม่อาจแบ่งแยกจากกัน เพราะเป็นสิ่งที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน เหมือนเท้าทั้งสองข้างที่ต้องทำงานร่วมกัน จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เด็ดขาด กลับมาติดตามรับฟัง สมถะเท้าขวา วิปัสสนาเท้าซ้าย โดยพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ